นี่พี่น้องพาเบิ่ง Oktoberfest นี่
Kannst ruhig langsam dahin gehen.
มา
Das ist wirklich so.
คนจะหลายๆในเด้อพี่น้อง อันนี้ไปเราชุดหนึ่งแล้วจะเป็นฮะ อันนี้ก็จะเป็นม้า ม้ารถรถม้ารถเบียร์ได้อจ้ะพี่น้อง ม้าคนเบียร์ได้อพี่น้อง ม้าคนเบียร์จะพามาเบิ่งรอบๆ นี่ก็เป็น Garten โรงเบียร์ พาเบิ่งรอบๆ นี่ก็จะเป็นหม่องทางรถไฟที่เฮามาเด้อจ้ะพี่น้อง ลงได้สองทางเนี่ย Hauptbahnhof กับหม่องนี้เด้ออีกสตาร์จากไอ้ Hauptbahnhof เสร็จแล้วเฮาก็มาอีก ไอ้ สถานีหนึ่งก็ลงเด้อพี่น้อง พาเบิ่งรอบๆ มารอเบิ่ง ม้า ส่งเบียร์ ไปแล้วเด้อพี่น้อง นี่ก็ตำรวจก็จะมาคอยดูแลอารักขานะก็คล้ายๆกับปอเต็กตึงคือยังไงเด้อพี่น้องนะสองหม่อง มาคอยบริการ ทุกสิ่งทุกอย่าง ช่วยเหลือประชาชน
Soll ich ein Foto haben?
Ja.
Mit dem Pferd?
พันพันนะ มาถึงแล้วเด้อพี่น้อง มาถึงหน้าประตูแล้ว หมองซีกหนึ่งก็เป็น Hauptbahnhof เด้อพี่น้อง มาได้ทั้งสองทางนะพี่น้อง จ้ะเราก็จะมาถึงแล้ว เราก็จะได้เดินเข้าไปข้างในกันพี่น้องเขาเริ่มหลายแล้ว บ่ายสองบ่ายสามแล้วพี่น้องเขาเริ่มทยอยเขา ก็จะมีตำรวจ มีตำรวจมีอันนั่นทหารมาคอยดูแลอารักขาพี่น้อง เพียบเหมือนเด้องานอยู่ข้างในพี่น้อง อืมเราก็จะพากันเดินไป ไปพี่น้อง ไปต่อพี่น้อง ไปเรื่อยๆเบิ่งกันไปเรื่อยๆ